สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ารอบปกติแล้วก็นิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วี ไอ พี จ้าวันพฤหัสวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองห้าหกเจ็ดกับแนวทางของแอดจอยจ้าอ่ามื้อนี้แอดจอยลงนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วี ไอ พี ให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยจ้า สำหรับ ผลสรุปนิเคอิของมื้อวานจ้า วันที่สิบ นิเคอิรอบปกติ สำหรับรอบเช้าเด่นอยู่ที่เก้าแปด วิ่งลูดจ้า เห็นกันอยู่เนาะ ผลของรอบเช้าจ้าบนออก หกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแนวทางของเราจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับเก้าเจ็ด แต่เสียดายเน้นเน้นพิษตัวเราจะเน้นเก้าสองเก้าหก เน้นเข้ามาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าสำหรับ รอบเช้าจ้าบนล่างหกหนึ่งผ่านไปโอ้โหอันนี้เก้าหนึ่งเนาะสะ ปีนกับหัวอีกนิดเดียวตรงๆอ่ะสำหรับ รอบบ่ายจ้าสี่กับสามวิ่งลูดจ้าผลของรอบบ่ายบนนี่คือพลาดไปจ้า หนึ่งเจ็ดสองโอ้โห มีสามสองสี่สอง เขามาเจ็ดสองเนาะจ้ะเลขเด่นรอบบ่ายของเฮาบนนี่ บ่มาเนาะแต่ว่าสูตรตัวจับคู่ถือว่ามาอยู่เนาะจ้ะอ่าสองตัวหลังรอบบ่ายออกห้าสี่ ห้าสี่จับคู่พลาดไปจับบได้จับเลขพี่น้องห้าสี่เข่าเด่นสี่วิ่งลูดสี่สำหรับ รอบบ่ายสองตัวล่างจ้า อ่ะสำหรับนิเคอิ ของเมื่อวานก็ตามนี้เลยใจยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามด้วยใจยินดีกับ คนติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยเราจะฝากตามต่อจากนิเคอิรอบสรบาย วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สิ ปังให้อีกหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีรูปผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันนอกจากอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปนอกจากว่า ถ้าสูตรหลุดบ่อยๆก็ให้พักๆไว้ก่อนได้นอกจากเพราะว่า เวลาแนวทาง นี่สายหุ้นจ้ะเวลา หุ้นมาตามสูตรก็อาจสิเข้าได้ต่อเนื่องอยู่แต่ว่าเวลาช่วงยากก็อาจสิ มีผิดพลาดกันบ้างเนาะจ้ะ อ่ะ นิเคอิรอบ วี ไอ พี วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้จ้ะลงให้อีก เทื่อหนึ่งจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเด้อจ้ะสำหรับนี่วีกะ เบิ่งให้ดีเนาะจ้ะ นิเคอิรอบปกติกับนิเคอิ วี ไอ พี จ้ะรอบเช้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สองกับหนึ่ง สำหรับนี่วีจ้า อ่าแอดจอยบ่มีผลสรุปให้เนาะจ้าสำหรับนี่วีมื้อนี้จ้าเพราะว่าบ่ได้ลงไปเนาะจ้าเมื่อวานบ่ได้ลงให้เนาะจ้ามื้อนี้กลับมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าผลของ รอบเช้าเมื่อวานนี้ออก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เนาะสำหรับนีวีรอบเช้าสำหรับรอบบ่าย ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า สองอ่าแอดจอยเอาผลของเมื่อวานนี้มาคำนวณหาเลขเด่นของมื้อนี้จ้า จับคู่จ้าสองมี สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองหก ตามด้วยสองศูนย์เมื่อวานออกสองศูนย์ เลขหามนะจ๊ะสำหรับเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้ะจับคู่ หนึ่งห้า โอ้โหหนึ่งห้าเขียนผิดจ้ะพี่น้องจ้ะขอสุดขออภัยหลายๆจ้ะ มาตามต่อจ้าหนึ่งมีหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ อ่านี่คือนี่วีเด้อจะเด้อหนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สำหรับรอบบ่ายจ้ารอบบ่าย วี พี เจ็ด หกวิ่งลูดจ้าจับคู่เจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ สำหรับเด่นหกวิ่งรูดหกนี่วีจ้าหกสองอ่าบอเน่แอดจอยอ่านสีลงให้คนละคนละคลิปเด้อจ้าสำหรับ นี่วีจ้าเพราะว่าเป็น เป็นเอ่อคนละสูตรกันกับนิเคอิรอบปกติเนาะจ้าถ้าลงแบบนี้เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิงงเนาะจ้าอาจสิลงให้เงียบคลิปเนาะจ้า หกหนึ่ง หกสี่ ขอเบิ่งก่อนจ้า หกเจ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นของนีวีกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า แอดจอยขอเน้นอยู่ที่หกหนึ่งหกสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก สองเจ็ด สองห้า นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วี ไอ พี จ้าตามนี้เลยจ้าอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะจ้าเดี๋ยวเราสิมาต่อกันกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายรอบปกติจ้า อ่ะถ้าเบิ่งบ่ทันคือย้อนหลังเอาเนาะจ้าสำหรับนิเคอิ วี ไอ พี รอบเช้ารอบบ่ายจ้า อ่ะมาจ้าตามกันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายรอบปกติจ้า รอบเช้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่แปดและเจ็ด แปดเจ็ดวิ่งรูดจ้าจับคู่เด่นแปดวิ่งรูดแปดรอบเช้าจ้ามี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดสี่ แปดเก้า แปดแปด โอ้โหสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย วี ไอ พี มือนี้แนวทางติดเบิร์นเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้ามือนี้แนวทาง อาจสิค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอาจสิจับทางยากไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะอ่ะถ้ามากอ่ะอาจสิมาตามสูตรก็อาจสิปังอยู่แต่ถ้าแนวทางบ่มาตามสูตรอาจสิพลาดไปเลยก็ว่าได้เนาะจ้ะมื้อนี้เพราะว่าติดเบิ้ลจ้ะ รอบเช้ากับรอบบ่ายคือแปดโซนเจ็ดโซนจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ สลับใส่กันได้เนาะจ้ะคือเด่นตัวเดียวกันจ้ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดจ้าขอติดเบอร์เจ็ดเจ็ดแปดแปดรอบเช้ารอบบ่ายจ้า แปดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดสอง อ่ะต่อด้วยแปดแปดเบิ้ลจ้า เจ็ดจับคู่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ตามด้วยเจ็ดเจ็ดจ้ะมือนี้สำหรับตัวจับคู่แอดจอยตัดทิ้งไปหลายตัวจ้ะอาจารย์ใดก็ขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเด่น แปดวิ่งรูดแปดสำหรับเลขเบิ้ลแอดจอยคอเน้นอยู่ที่เบิ้ลแปดแปด รอบบ่าย ตามด้วยแปดหกแปดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง รอบเช้าขอเน้นเบิ้ลหกอ่ะเจ็ดเจ็ดละกันจ้า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดสอง แปดสี่ อันนี้คือนิเคอิรอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะแอดจอยขอทบทวนให้อีกรอบหนึ่งละกันเนาะจ้ะถ้าเกิดวันบ่ทันกะ ย้อนหลังเอาเลยเนาะจ้ะสำหรับนี่วีของเฮาจ้าแคปหน้าจอไว้เลยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบในแนวทางของนี่วีจ้ะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนิเคอิรอบปกติกันก่อนจ้า สำหรับนิเคอิรอบปกติของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจ้อละกันจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า